ถ้าคุณอยากจะปลูกต้นไม้ให้คุณมีพลังงานฮวงจุ้ยที่ดี ปลูกแล้วให้พบกับความมั่งคั่งแล้วชีวิตคุณปัง ขอให้คุณฟังคลิปนี้ให้ดีนะคะ บ้านไหนมีต้นไม้สวยงามและร่มรื่น บ้านนั้นจัดว่าเป็นบ้านที่ฮวงจุ้ยดี บ้านไหนปลูกต้นไม้แล้วมีดอกไม้บาน มีลมอ่อนๆเข้าบ้าน บ้านนั้นย่อมมีปราณมังกรหรือพลังงานฮวงจุ้ยที่ดี แต่ถ้าบ้านไหนปลูกต้นไม้ผิด ต้นไม้สูงใหญ่ข่มบ้าน บ้านนั้นมักจะทนทุกข์ทรมานเหมือนถูกข่มเหง ดังนั้นนะคะ การปลูกต้นไม้ภายในบ้าน สิ่งแรกเลยเราจะต้องรู้ว่าการปลูกต้นไม้ควรจะต้องปลูกให้ถูกทิศ ปลูกให้ถูกทาง และลักษณะของต้นไม้จะต้องเป็นมงคลกับบ้านของท่านด้วย เดี๋ยวซินแซจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่า ปลูกต้นไม้แบบไหนจะดีที่สุดนะคะ กรณีที่คุณต้องการปลูกต้นไม้ใหญ่หรือปลูกต้นไม้ยืนต้นนั้น ซินแซจะแนะนำให้ท่านปลูกต้นไม้ใน 3 ทิศนี้ คือ 1 คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศแห่งภูเขากำเนิดต้นไม้ใหญ่ ทิศนี้ลมน้อยนะคะ สามารถปลูกต้นไม้ใหญ่ได้จะมั่นคงหนักแน่น ทิศที่ 2 ก็เป็นทิศของต้นไม้ใหญ่และไม้ดอกเช่นกัน คือทางทิศตะวันออกนะคะ 2 ทิศนี้ปลูกต้นไม้ใหญ่ได้ และก็อีกทิศหนึ่งนั่นก็คือทิศตะวันตกนั่นเอง ทำไมต้องให้ไปปลูกต้นไม้ใหญ่ทางทิศตะวันตกด้วย เพราะทิศตะวันตกนะคะ เป็นทิศที่พระอาทิตย์ตกดิน แล้วแดดในช่วงยามบ่ายค่อนข้างร้อนนะคะ ถ้าท่านปลูกต้นไม้ทางทิศตะวันตกเอาไว้ ก็จะช่วยบังความร้อนเข้าบ้าน แน่นอนนะคะ บ้านที่ร้อนเกินไปคนในบ้านก็เครียดด้วย อยู่แล้วไม่ค่อยมีความสุข คนก็จะอารมณ์ร้อนง่ายฉันนั้น ดังนั้นการปลูกต้นไม้ก็เพื่อเพิ่มความร่มรื่นให้กับบ้านนั่นเอง การปลูกต้นไม้ใหญ่ก็ควรปลูกไว้ 3 ทิศนี้ เป็นทิศแห่งต้นไม้ ปรัชญาฮวงจุ้ยบอกไว้เสมอว่า ต้นไม้อยู่ถูกทิศถูกทางย่อมส่งผลดีกับบุคคลผู้พำนัก ดังนั้นถ้าคุณปลูกต้นไม้ใหญ่ ก็แนะนำให้ปลูก 3 ทิศนี้คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออกและทิศตะวันตก เพื่อป้องกันลมป้องกันแดดมาสู่บ้านท่านทำให้บ้านร่มเย็น แต่เมื่อท่านปลูกต้นไม้แล้วแน่นอนนะคะ ปราณธาตุไม้หรือต้นไม้นั้นจะมีการเติบโตอยู่เรื่อยๆ เพราะธาตุไม้คือปราณแห่งชีวิต คือปราณแห่งการเติบโต ย่อมเติบโตขึ้นเรื่อยๆ แต่บ้านของคุณนั้นคือพลังงานของธาตุดิน หลักการของฮวงจุ้ยธาตุไม้ห้ามข่มธาตุดิน ธาตุดินคือความมั่นคง ธาตุดินคือตัวคน ธาตุดินคือความมั่งคั่ง ดังนั้นถ้าคุณปลูกต้นไม้หรือต้นไม้สูงแล้วนะคะ จงอย่าให้ต้นไม้สูงกว่าชายคาที่สูงที่สุดของบ้านคุณ นั่นก็คือห้ามให้ต้นไม้สูงกว่าบ้านคุณนั่นเอง ถ้าต้นไม้สูงกว่าบ้านคุณเมื่อใด เมื่อนั้นหมายถึงต้นไม้ข่มชะตาบ้าน คนในบ้านมักจะมีอุบัติเหตุ คนในบ้านมักจะพบกับโรคร้าย หรือบางครั้งมีปัญหาขัดขวางความมั่งคั่งและการเงิน ดังนั้นถ้าคุณอยากจะปลูกต้นไม้แล้วฮวงจุ้ยดี 1 นะคะ อย่าให้ใบของต้นไม้รกเกินไป บังแสงบังลมเข้าบ้าน อันนี้ก็ควรไปจัดการตกแต่งกิ่งให้เรียบร้อย อันที่ 2 อย่าให้ต้นไม้นะคะ มันสูงเกินกว่าบ้านจนเกินไป ทำให้ธาตุไม้ข่มบ้านจะมีผลต่อคน และอันที่ 3 ค่ะ รักษาความสะอาด รักษาบริเวณชายบ้านให้เรียบร้อย อย่าให้เกิดการสะสมของใบไม้ เพราะจะเป็นแหล่งกำเนิดเชื้อโรคและสัตว์ร้ายได้ เพียงเท่านี้นะคะ คุณเอาปรัชญาฮวงจุ้ยตรงนี้ไปใช้ในการปลูกต้นไม้ แล้วก็เลือกต้นไม้ที่เป็นมงคล ก็จะทำให้บ้านของท่านร่มรื่นด้วยต้นไม้ใหญ่แล้วนะคะ จำไว้นะคะ ถ้าต้นไม้สูงกว่าบ้านท่านจนเกินไป บ้านท่านจะถูกธาตุไม้ข่ม คนมักจะเจ็บป่วยง่าย และมีอุบัติภัยทางการเงิน รู้เท่านี้ก็ไปปรับนะคะ จะได้ดีขึ้นค่ะ